บุญมามิกฟอส ส่วนผสมจั่งใดวะ สกัดจากสมุนไพรหลายชนิด มีฤทธิ์ในการสร้างภูมิต้านทาน แพร่การกระจายการระบาดของโรคที่เกิดจากเชื้อรา ทั้งอยู่ในดิน ซึ่งเป็นปัญหาของโรครากเน่าและราที่ทำลายต้นพืช โอ้ เข้าท่าเว้ย บุญมามิกฟอส เสร็จกูละมื้อแลง
เสิร์ช
กูสิไปสวน เอ้า ยายจง ไปทางไหน
สิไปไสเดี๋ยวนี้
โอ้ย ข่อยว่าสิลงไปท่งไปท่าพุ้นละ ว่าสิเอานี่นะ ของดีไปฉีดบักอึบักแตงว่าเถาะไป
โอ้
บุญมามิกฟอสกับบุญมาฟาสโก
โอ้ย สวยปานนี้แล้ว จน 11 โมงแล้ว เขาบ่ให้ฉีด เขาให้ฉีดก่อน 10 โมง
เอาติ
เดี๋ยวนี้ฝนสิตกแล้วนี่ ฉีดได้ก็บ่เป็นผล
เอา
มื้ออื่นจั่งไป
เนี่ย
นี่มาซื้อน้ำผึ้งซอยยายนี่
เอา
น้ำผึ้งแท้
เจ้ามาแต่ไสเดี๋ยวนี้ยายจง
โอ้ย เอามาส่งแม่ใหญ่มีหั่น มันเหลืออยู่ขวดหนึ่งนี่กะเลยเอามาให้เสิร์ชโดยเฉพาะเด้นี่
เหลือขวดเดียวนี่นะ
เออ ราคาให้พิเศษ
เฮ้ย เนาะ ขายจั่งไหนล่ะวะก่อ
โอ้ย ปกติยายก็ขาย 400 แต่ว่าคันตัวเอาก็เอา 350 ลดตั้ง 50 บาทพุ้น เอาไว้แน่
แต่ว่าข่อยก็อยากได้อยู่เด้ยายจง
นี่ละ ดวงเรานี่ที่หนึ่งเลย
เนี่ย
เออ
ของแท้นี่สำคัญเลยเด้ น้ำผึ้งนี่เห็นบ่ล่ะ
แม่น
เอ้ย ใส่กับยาดอง บำรุงร่างกายเด็ด
ค่ะ มา มา เอาซอยยายซะนี่ขวดเดียวนี่
โอ้ย เห็นว่าก็ได้ก็ลดลงแหน่ คันสิขายให้ลูกให้หลานก็เลย
โอ้ย ลดแล้ว มันของแท้ เดือน 5 น้ำผึ้งเดือน 5 จากร้อยเอ็ดพุ้นแหม
พุ้นบ่เดี๋ยวนี้
เออ หาไสบ่ได้เด้
ไสเดี๋ยวนี้
นี่
โอ้ เจ้าก็ได้เนาะ ปาด น้ำผึ้งเดือน 5 แน่นอนเถอะวะ
เหลือขวดเดียวนี่เอาโลด
เออ แต่ว่ามันกะ เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้ว มันเหลือขวดสุดท้ายบ่แม่นติยายจง
นั่นล่ะขวดสุดท้ายอยากให้ตัวได้กิน
ข่อยก็อยากได้อยู่ แต่ว่าลดลงอีกจักหน่อยบ่ได้ติ
อุ้ย จะแม่นต่อเนาะ ก็ยังว่ายายลดแล้ว
10 บาท 20 บาทก็บ่ได้บ่
เอ้า สิมาต่อหยังกะเดียกกะดอแท้ ก็ยังว่าน้ำตาลมันแพง
น้ำตาลแพง
เอามา เอามา จ่ายเงินสด
โอ้ย แต่ว่ามันของแท้บ่ได้แท้ เจ้าก็ได้
เอา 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 ตกลงเอาเราก็ต้องเอาเด้
โอ้ย ของแท้จังได๋เดี๋ยวน้ำตาลแพง ของแท้ว่าจะน้ำตาล ไป ข่อยบ่ซื้อดอก ในฐานะคนกันเองเด้นี่
บ่เอาแม่นบ่
บ่ ข่อยบ่เอา